สโนไวท์ สโนไวท์ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Snow White กับคนแคระทั้ง 7 หรือ Snow White and the Seven Dwarfs เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันสีขนาดยาวเรื่องแรกของโลก ซึ่งผลิตโดย Walt Disney Studio ออกฉายครั้งแรก รอบปฐมทัศน์วันที่ 21 ธันวาคม ปี 1937 สโนไวท์ยังเป็นเจ้าหญิงที่อายุน้อยที่สุดด้วย มีอายุเพียง 14 พรรษาเท่านั้นเองตามเนื้อเรื่องในวันที่ออกฉาย เธอมีฐานะในการเป็นเจ้าหญิงมาจากการสืบสายเลือด เธอมีสัญชาติเยอรมัน เจ้าชายของเธอก็คือเฟอร์ดินานด์หรือ Prince Ferdinand คนแคระทั้ง 7 ของสโนไวท์คือ 1. Doc เป็นพี่ใหญ่สุด 2. Sleepy เป็นผู้ที่ง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา 3. Happy เป็นคนร่าเริงสดใส 4. Grumpy มี character เป็นคนขี้หงุดหงิดใจร้อน 5. Sneezy ได้ชื่อตาม character ของเขาที่มักจะจามอยู่ตลอดเวลา 6. Bashful เป็นคนขี้อายพูดน้อย และ 7. Dopey เป็นคนเซ่อเซ่อทื่อๆ และในเรื่องก็เป็นใบ้ด้วยค่ะ ซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องซินเดอเรลล่าในปี 1950 มีอายุ 19 ปีตามเนื้อเรื่องในวันที่ออกฉาย ฐานะในการเป็นเจ้าหญิงได้มาจากการอภิเษกสมรส เธอมีสัญชาติฝรั่งเศส ซินเดอเรลล่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินได้สูงสุดในปีที่ออกฉาย นอกจากนี้ยังมีบริษัทผลิตรองเท้ารายหนึ่งในอเมริกา ได้ผลิตรองเท้าแก้วออกวางจำหน่าย และก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าด้วย ซินเดอเรลล่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Leader of Disney Princess เนื่องด้วยวัยวุฒิของเธอที่มีมากกว่าเจ้าหญิงคนอื่นๆ รวมทั้งบุคลิกที่ดูโตเป็นผู้ใหญ่ และเรื่องราวชีวิตที่เธอได้แต่งงานกับเจ้าชายหนุ่มรูปงามอย่าง Prince Charming ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กหญิงส่วนใหญ่ทั่วโลกใฝ่ฝัน ในปี 2015 ซินเดอเรลล่าก็กลับมาโลดแล่นในโลกภาพยนตร์ผ่านจอเงินอีกครั้งในฉบับคนแสดง โดยมีลิลลี่เจมส์แสดงเป็นเอลล่าหรือซินเดอเรลล่า และได้เคทแบลนเชตแสดงเป็นแม่เลี้ยงใจร้าย หรือ Lady Tremaine ในเวอร์ชั่นนี้ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม และมี costume ที่สวยงามอลังการมาก เจ้าหญิงออโรรา เจ้าหญิงออโรราปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Sleeping Beauty เมื่อปี 1959 มีอายุ 16 พรรษาตามเนื้อเรื่องในวันที่ออกฉาย ฐานะในการเป็นเจ้าหญิงมาจากการสืบสายเลือด มีสัญชาติอังกฤษ เจ้าชายของเธอก็คือเจ้าชายฟิลิปหรือ Prince Philip ออโรราเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ที่เราได้เห็นเธอน้อยที่สุด เนื่องจากเธอโดนสาปให้นอนหลับไปตั้งแต่ต้นๆเรื่อง ทำให้เธอกลายเป็นนางเอกที่ออกมาโลดแล่นบนจอน้อยที่สุด ด้วยเวลาเพียง 18 นาทีจากภาพยนตร์ทั้งเรื่องเท่านั้น และนั่นทำให้มาเลฟิเซนต์แม่มดร้ายในเรื่องที่แสนน่าสะพรึง กลับโดดเด่นกว่าเจ้าหญิงออโรราเสียอีก เจ้าหญิงแอเรียล แอเรียลปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid ในปี 1989 มีอายุ 16 พรรษาตามเนื้อเรื่องในวันที่ออกฉาย ฐานะในการเป็นเจ้าหญิง สืบสายเลือด มีพ่อเป็นราชาไทรตันผู้ปกครองท้องทะเล แอเรียลมีสัญชาติเดนิชหรือเป็นคนเดนมาร์กนั่นเอง อ้างอิงจากนิทานเรื่องนางเงือกน้อยของฮานคริสเตียนแอนเดอร์สัน เจ้าชายของเธอคือเจ้าชายอีริกหรือ Prince Eric โดยภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid ของ Walt Disney มีการเปลี่ยนแปลงตอนจบไปจากต้นฉบับเดิม ที่เจ้าหญิงเงือกไม่ได้สมหวังกับเจ้าชาย และต้องตายกลายเป็นฟองคลื่นในทะเล กลายเป็นฉากจบแบบ happy ending เจ้าหญิงเจ้าชายได้แต่งงานกัน นั่นทำให้แอเรียลเป็นเจ้าหญิงเพียงคนเดียวของดิสนีย์ที่มีบุตรอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็คือเจ้าหญิงเมโลดี้นั่นเอง และเรื่อง The Little Mermaid ในเวอร์ชันนี้ยังถูกนำไปสร้างเป็นละครบรอดเวย์อีกด้วย เจ้าหญิงแบล แบลปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Beauty and the Beast ในปี 1991 มีอายุประมาณ 16-17 ปี ฐานะในการเป็นเจ้าหญิงได้มาจากการอภิเษกสมรส มีสัญชาติฝรั่งเศส เจ้าชายของเธอคือเจ้าชายอดัมหรือ Prince Adam หรือร่างเดิมคืออสูรนั่นเอง เรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูรหรือ Beauty and the Beast นับว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของดิสนีย์ เพราะถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลต่างๆ และสามารถคว้ารางวัลมาได้หลายรางวัล เช่น Academy Award หรือ Oscar ได้รับรางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยม และเพลงยอดเยี่ยมในเพลง Beauty and the Beast ถูกเสนอชื่อให้เข้ารับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และเพลงยอดเยี่ยมในเพลง Belle กับ Be Our Guest รางวัลลูกโลกทองคำหรือ Golden Globe Award ภาพยนตร์ Beauty and the Beast ได้รับรางวัลหนังยอดเยี่ยมประเภทหนังตลก เพลง ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม และเพลงยอดเยี่ยม ในเพลง Beauty and the Beast รวมทั้งถูกเสนอชื่อให้เข้ารับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมในเพลง Be Our Guest อีกด้วยค่ะ เจ้าหญิงจัสมิน จัสมินปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องอลาดิน ในปี 1992 มีอายุประมาณ 16-17 พรรษา ฐานะในการเป็นเจ้าหญิง เป็นโดยการสืบสายเลือด โดยมีพ่อเป็นสุลต่านครองเมืองอักราบา เธอมีสัญชาติอาหรับ คู่สมรสคืออลาดิน ในนิทานเวอร์ชั่นดั้งเดิมเรื่อง Aladdin and His Wonderful Lamp เรื่องราวเกิดขึ้นที่เมืองจีน แต่ดิสนีย์ยึดตามเนื้อเรื่องจากนิทาน One Thousand and One Night หรืออาหรับราตรีมากกว่า นั่นทำให้ดิสนีย์นำเสนออลาดินและจัสมินในดินแดนทะเลทรายแห่งตะวันออกกลางแทน จัสมินถือได้ว่าเป็นเจ้าหญิงจากทวีปเอเชียคนแรกที่ดิสนีย์ได้แต่งตั้งให้เป็นดิสนีย์ Princess อย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่มีการก่อตั้งทำเนียบเจ้าหญิงดิสนีย์ในปี 2000 เจ้าหญิงโพคาฮอนทัส โพคาฮอนทัสปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องโพคาฮอนทัสในปี 1995 มีอายุประมาณ 16-17 ปี ฐานะในการเป็นเจ้าหญิง มาจากการสืบสายเลือด โดยมีพ่อเป็นหัวหน้าเผ่า สัญชาติเป็นชนพื้นเมืองของอเมริกัน หรือชาวอินเดียนแดง คู่สมรสคือ จอห์น โรฟ เรื่องของโพคาฮอนทัสเป็นเรื่องราวที่ดิสนีย์ดัดแปลงมาจากชีวประวัติของมาโทอาคาซึ่งมาโทอาคาเป็นตัวจักรสำคัญในการรักษาสันติภาพระหว่างชาวอาณานิคมอังกฤษกับชนเผ่าอินเดียนแดง เธอได้เป็นผู้ช่วยชีวิตนักผจญภัยชาวอังกฤษชื่อจอห์น สมิธ แม้โพคาฮอนทัสจะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ที่อาจจะไม่ค่อยโด่งดังเท่าไหร่ แต่เธอเป็นเจ้าหญิงที่มีความพิเศษหลายอย่างด้วยกัน เช่นโพคาฮอนทัสเป็นเจ้าหญิงคนแรกที่ไม่ใส่รองเท้าเลยตลอดทั้งเรื่อง ความพิเศษอื่นๆของโพคาฮอนทัส เช่น เป็นเจ้าหญิงคนแรกที่ตอนจบไม่ได้ลงเอยกับคนรัก เพราะจอห์น สมิธต้องกลับไปอังกฤษ เป็นเจ้าหญิงคนแรกที่มีรอยสัก เป็นเจ้าหญิงคนแรกที่สวมใส่ชุดพื้นเมือง และเป็นเจ้าหญิงคนแรกที่มีเพื่อนเป็นมนุษย์ เพราะเจ้าหญิงดิสนีย์คนอื่นๆ มีเพื่อนเป็นสัตว์ หรือไม่มีเพื่อนเลย ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องโพคาฮอนทัสถูกเสนอชื่อเข้าชิง2รางวัล และชนะมาทั้ง2รางวัลเลย นั่นก็คือ 1. ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ประเภทภาพยนตร์ตลกหรือเพลง และ 2. เพลงประกอบยอดเยี่ยม จากเพลง Colors of the Wind คว้ารางวัลออสการ์สาขา Best Original Song รางวัลลูกโลกทองคำในสาขาเดียวกัน และรางวัลแกรมมี่ในสาขา Best Song Written for a Movie หรือเพลงที่ถูกเขียนขึ้นสำหรับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม มู่หลาน มู่หลานปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องมู่หลานในปี 1998 มีอายุประมาณ 16-17 ปี ฐานะในการเป็นเจ้าหญิง ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษจากการที่ฮ่องเต้ยอมรับในฐานะเป็นคนปกป้องชาติบ้านเมืองจนถึงกับยอมก้มหัวให้ มีสัญชาติจีน อ้างอิงจากนิทานเรื่อง The Legend of หัวมู่หลาน มีคู่สมรสคือหลี่ฉาง มู่หลานเป็นเจ้าหญิงคนแรกที่จัดการกับตัวร้ายในเรื่องด้วยตัวเอง เพราะเจ้าหญิงดิสนีย์คนอื่นๆ ไม่ได้มีบทบาทในการต่อสู้เช่นมู่หลานเลย และมู่หลานก็เป็นเจ้าหญิงอีกคนที่ใช้คนพากย์เสียงพูดกับเสียงร้องคนละคนกัน โดยคนที่มาพากย์เสียงพูดให้มู่หลานคือ นักแสดงชาวอเมริกันเชื้อสายจีน ชื่อหมิงหนา ส่วนผู้ที่ให้เสียงร้องก็คือลีสลองกา นักร้องชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นคนให้เสียงร้องให้กับจัสมินจากเรื่องอลาดินด้วย ในฉากที่มู่หลานเข้ามาร้องเพลงในสุสานของบรรพบุรุษ ตัวอักษรจีนที่อยู่บนป้ายหลุมศพก็คือชื่อของทีมงานผู้สร้างนั่นเอง โดยเขียนให้อยู่ในรูปแบบของอักษรจีนโบราณ อีกทั้งมู่หลานยังเป็นเจ้าหญิงคนเดียวอีกด้วยที่มีการโชว์ลายมือของตัวเองในภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องมู่หลานได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแอนนี่อวอร์ดครั้งที่ 26 ในปี 1998 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบกันในวงการแอนิเมชันมากถึง 12 รางวัลใน 10 สาขา และได้รางวัลในทุกสาขาที่เข้าชิง นับเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในเวทีนี้ของปีนั้น และในปีถัดมายังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์และรางวัลลูกโลกทองคำในสาขาดนตรีอีกด้วย เจ้าหญิงเทียน่า เทียน่าปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง The Prince and the Frog ในปี 2009 เธอมีอายุ 19 ปี ฐานะในการเป็นเจ้าหญิงได้จากการอภิเษกสมรส มีสัญชาติอเมริกันแอฟริกัน เจ้าชายของเธอคือเจ้าชายนาวีน หรือ Prince Naveen เทียน่าเป็นเจ้าหญิงผิวดำคนแรก และเป็นคนเดียวที่มีอาชีพ เพราะหลังจากที่เธอแต่งงานกับเจ้าชายนาวีนแล้ว เธอก็ยังเปิดร้านอาหารชื่อว่า Tiana Palace และดำเนินกิจการไปกับเจ้าชาย พร้อมทั้งให้เจ้าลูอิสมาเป็นนักดนตรีประจำร้านอีกด้วย นอกจากนี้เทียน่าหรือทีอาน่ายังเป็นเจ้าหญิงที่ใช้ costume เปลืองที่สุด เพราะในเรื่องเธอเปลี่ยนชุดทั้งหมดถึง 10 ชุดด้วยกัน เทียน่ามีอาชีพเป็นเด็กเสิร์ฟและเชฟ ซึ่งเธอได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตของลีเชส กุ๊กหญิงชื่อดังชาวนิวออร์ลีน ซึ่งหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง The Princess and the Frog ได้ออกฉายไปแล้วนั้น ก็ได้ออกหนังสือคู่มือการทำอาหารสำหรับเด็กชื่อว่า Tiana's Cookbook โดยได้ลีเชสเชฟตัวจริงเป็นคนเขียนหนังสือเอง เจ้าหญิงราพันเซล ราพันเซลปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Tangled ในปี 2010 คำว่า Tangle หมายถึงผมที่พันกันยุ่งเหยิง นั่นก็เพราะราพันเซลมีผมที่ยาวมาก ดิสนีย์จึงตั้งชื่อหนังให้แตกต่างจากนิทาน โดยใช้ชื่อว่า Tangled แทน ราพันเซลมีอายุ 18 พรรษาตามเนื้อเรื่องในวันที่ออกฉาย ฐานะในการเป็นเจ้าหญิงได้มาจากการสืบสายเลือด เป็นเจ้าหญิงที่พลัดพราก มีสัญชาติเยอรมัน มีคู่สมรสคือยูจีน หรือฟลินไรเดอร์ ราพันเซลเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนที่สองต่อจากโพคาฮอนทัสที่ไม่ใส่รองเท้าเลยตลอดทั้งเรื่อง นอกจากนี้ยังมีคาแรคเตอร์ฉีกออกจากกรอบของเจ้าหญิงดิสนีย์ยุคคลาสสิกมาก เธอมีท่าทางกระตกกระตาก ไม่เรียบร้อย ไม่ออกแนวสวยหวานอย่างเจ้าหญิงดิสนีย์คนอื่นๆ แต่ก็ยังนำเสนอสิ่งที่เจ้าหญิงดิสนีย์ทุกคนมีเหมือนกัน นั่นก็คือความฝัน ความฝันของราพันเซลนั้นไม่ใช่การได้พบเจอและแต่งงานกับเจ้าชายรูปงาม แต่ฝันของราพันเซลคือการได้ออกไปจากหอคอย ได้ออกไปเห็นโลกกว้าง และที่สำคัญคือได้ออกไปเห็นดวงดาว ซึ่งจริงๆก็คือโคมลอยที่ปรากฏทุกปีในวันเกิดของเธอนั่นเอง